ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันเสาร์ที่เจ็ดเดือนกันยายนซึ่งตรงกับขึ้นห้าค่ำเดือนสิบปีมะโรงสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของดวงประจำวันหรือว่าดวงรายวันกันว่าเป็นอย่างไรในแต่ละวัน การที่เราดูดวงรายวันนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลคำโบราณท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในช่วงที่เราออกไปนั้นจะเป็นยามที่ดีหรือไม่ ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้นการที่เราออกไปเราก็จะมีโชค มีลาภจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอในช่วงของวันนั้น แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีนั่นก็หมายความว่าเราออกไปในยามที่เป็นอัปมงคล อันนี้ก็จะทำให้ดวงชะตาของเรานั้นหม่นหมองขัดข้องอยู่เสมอจะทำอะไรก็จะไม่มีผลสำเร็จในช่วงของวันนั้น การที่เราจะออกจากเคหสถานเราก็มาตรวจดูตำราของคำโบราณท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าก่อนที่เราจะตื่นนอนตอนเช้าจะทำอย่างไรเราจะออกจากบ้านจะทำยังไงจะเป็นผลดีกับตัวของเรา วันนี้เราก็จะมาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์สำหรับวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ท่านแปลงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลที่จะติดตัวประจำวันของท่านในวันนี้ก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายท่านจะขายดิบขายดี จะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านจะมีคนเข้ามาใช้บริการอย่างมากมายในช่วงของวันนี้ และในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีรายรับในช่วงตอนสายๆไปหาตอนบ่ายจะมีรายรับเข้ามาอย่างมากมายแต่พอถึงตอนเย็นๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของความรักหรือว่าคู่เสน่หาในตัวของท่านอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันได้ท่านระวังในช่วงของตอนเย็นๆอาจจะมีการพูดจาที่เรียกว่าไม่ไพเราะหรือว่าอาจจะมีการเข้าใจผิดอะไรก็ได้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลที่จะติดตัวของท่านในวันนี้ก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์เป็นสีที่มีอำนาจและมีวาสนาในตัวของท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ก็รู้สึกว่าท่านจะต้องระวังสักหน่อยในเรื่องการงานถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่างานส่วนรวมอันนี้ระวังการขัดแย้งจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ให้ท่านระวังเอาไว้ความคิดเห็นต่างๆอาจจะไม่ตรงกันจะมีการจับผิดกันได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมท่านในช่วงของวันนี้ท่านระวังเอาไว้บางสิ่งบางอย่างเราให้เขาไปแล้วเวลาเราจะเอาคืนกลับมีเรื่องมีราวให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ถ้าหากว่าท่านยังหนุ่มยังสาวท่านยังเป็นแฟนกันอยู่อันนี้ท่านระวังวันนี้อาจจะมีการพูดจาอะไรที่เรียกว่า ไม่เข้าใจกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะมีการเลิกลากันก็ได้ให้ท่านระวังให้ดีในเรื่องของความรักคนที่เกิดในวันจันทร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ เรามาดูในด้านของการงานของท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือว่าของสูงสูงอันนี้ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ ให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองระวังให้ดีในวันนี้อาจจะมีการสูญหายได้บางสิ่งบางอย่างเราจะลืมหรืออาจจะมีคนหยิบของสำคัญของที่มีค่าเอาไปก็ได้ให้ท่านระวังให้ดีอาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงของวันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่คนรักในช่วงของวันนี้ก็เอาอกเอาใจดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วจะทำอะไรก็มีความปรึกษาหารือกันดีในช่วงของวันนี้ เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้สำหรับสี สีที่เป็นมงคลและจะติดตัวของท่านที่จะดีในวันนี้คือสีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกราบและมีโชคมีลาภอีกต่างหากในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะเหนื่อยหน่อยในช่วงของวันนี้จะมีงานจุกจิกและจะมีงานเร่งรีบเข้ามาหาท่านในช่วงของวันนี้การเงินการทองในวันนี้จะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายก็ขอให้ท่านสบายใจได้แต่จะมีรายจ่ายในช่วงของตอนเย็นๆในวันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ในวันนี้อาจจะระวังให้ดีในช่วงของตอนกันกลางวัน หรือว่าตอนบ่ายๆอาจจะมีการเข้าใจผิดจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีการหงองแหงเกิดกันขึ้นได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ให้ท่านล้างหน้าแปรงฟันหันหน้าไปทางทิศ ทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นเอกราบและมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงของวันนี้และสำหรับสี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมหรือสีฟันบุหรี่จะเป็นสีที่มีอำนาจ และมีวาสนาในตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนการงานของท่าน ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นทำงานเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้าง อันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานใหญ่งานเล็กจะมีประดับประดาเข้ามาหาตัวท่านอย่างมากมายท่านจะได้งานที่เรียกว่าดีมีชื่อมีเสียงอีกด้วยในช่วงนี้การเงินการทองการเงินการทองในช่วงนี้จะดีจะมีเข้ามาหาท่านมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเคยเป็นแฟนกันอยู่แต่ยังไม่ได้แต่งงานอันนี้ท่านระวังอาจจะมีการเปลี่ยนใจกันได้ก็ขอให้ท่านระวังให้ดีในวันนี้ให้สังเกตด้วยตัวของท่านเองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีทำให้ตัวท่านนั้นมีอำนาจมีวาสนาในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายหรือว่าลงทุนอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีจะมีกำไรกำไรที่งดงามในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองการเงินการทองในวันนี้ท่านระวังในช่วงของตอนสายๆอาจจะมีรายจ่ายท่านอยากได้โน่นได้นี่บางทีบางครั้งท่านอาจจะต้องจ่ายมากกว่ารายรับในวันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่คู่ครองของท่านในวันนี้ก็ดีเอาอกเอาใจมีที่ปรึกษาได้จะพูดจาอะไรก็ให้ความปรึกษาหารือซึ่งกันและกันได้ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์วันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ สำหรับสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีม หรือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้การงานการงานวันนี้ระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ถ้าหากว่าเราทำงานอยู่ในในด้านส่วนรวมกันหรือว่าทำงานหลายคนความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงซึ่งกันและกันก็ได้ให้ท่านระวังการพูดการจาอีกต่างหากในช่วงนี้ในเรื่องการเงินการทองการเงินในวันนี้จะมีรายรับเข้ามาหาท่านในช่วงของตอนเช้าๆแต่พอถึงตอนบ่ายๆเย็นๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้สำหรับคู่รักคู่ครองวันนี้อาจจะต้องตามใจเขาแต่หากว่าเราไม่ตามใจอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ในเรื่องของการงานก็ดีหรือว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าจะล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ สำหรับสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงานวันนี้การงานถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับในเรื่องเครื่องจักรเครื่องยนต์ให้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการ เรียกว่าเกิดอุบัติเหตุกับตัวของท่านได้งานทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านทำอย่างระมัดระวังในวันนี้ถ้าหากว่าท่านไม่ประมาทก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ดีๆท่านก็จะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงของวันนี้ในเรื่องการเงินการทองท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์จะมา จากน้ำพักน้ำแรงของท่านในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ให้ท่านตามใจเขาบางทีบางครั้งเขาอาจจะจู้จี้หงุดหงิดแสนงอนถ้าหากว่าเราไปขัดขืนก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ให้ท่านตามใจเขาในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้ เข้ามารับฟังดวงรายวันหรือว่าดวงประจำวันของเราวันนี้จนครบเจ็ดวันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังแล้วจงมีความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะคิดอะไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนาก็ขอให้ทุกท่านอายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี